จากตัวอย่างนี้ เราก็จะได้ ได้ค่า ค่า skewness กับ ค่า kurtosis ของตัวแปร เอ สี่ ใช่ไหมคะ เอ สี่ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เนาะแล้วก็ ซี สาม ดี หนึ่ง ดี สอง เมื่อกี้ที่มันไม่มีการแจกแจงเป็นแบบปกติอะค่ะ มาดูค่า skewness ก็ยังอยู่ในช่วงลบสามถึงสามใช่ไหมคะ หรือค่า kurtosis ก็อยู่ในช่วง ลบสิบ ถึงสิบเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อนุโลมได้ว่าข้อมูลชุดนี้ มีการแจกแจงเป็นแบบปกติ นะคะ ต่อไปเราจะมา วิเคราะห์แล้วเนาะเพราะฉะนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นไปตาม เงื่อนไข ของการวิเคราะห์แล้วนะคะ เรามาเขียน คำสั่ง SIMPRED ในกรณีที่นำเข้าด้วยข้อมูลดิบนะคะ ก็ไปที่ไฟล์ค่ะแล้วก็เลือก New แล้วก็เลือก SIMPRED Project ค่ะ ตอบโอเคค่ะ ตั้งชื่อไฟล์ จะตั้งชื่อเดิมก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนามสกุลมันจะคนละนามสกุลอยู่แล้วแล้วก็กด Save นะคะ หลังจากนั้นเราก็เขียนคำสั่งค่ะ เราก็เขียนคำสั่งนะอย่างที่เราเรียนมาเมื่อกี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ไอ ก็คลิก Save แล้วก็ Run ค่ะ จากค่าสถิติที่ได้เนาะ อาร์ เอ็ม เอส อี เอ ยังน้อยเอ่อมากกว่า จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็ Chi-square หารสองเนี่ยก็ยังมากกว่าสอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปรับโมเดลนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปปรับโมเดล เรามาดูการเขียนคำสั่งด้วย Path Diagram กันก่อนเนาะ จะได้เรียนรู้ทั้งสองรูปแบบนะคะ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เลือก New ค่ะ เลือก Path Diagram นะคะ แล้วก็ตอบโอเคค่ะ ตั้งชื่อไฟล์ อันนี้ก็ตั้งชื่อให้มันต่างจาก เมื่อกี้เนาะ อันนี้อาจารย์ใช้เป็น ซี เอฟ เอ เฉยๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ save นะคะ เราก็จะพบว่ามันยังไม่มีตัวแปรเลยเนาะ เราก็จะต้องไปเพิ่มตัวแปรที่คำสั่ง setup แล้วก็เลือก variable ค่ะ คลิกที่ add read variable ตรงนี้เนาะ เลือกเป็น prelist นะคะ system file นะคะ คลิกที่ browse ค่ะ เราต้องเลือกไฟล์ข้อมูลที่มีนามสกุล .psf นะคะ open ค่ะ แล้วก็ตอบโอเค เราจะเห็นว่ามันจะมีค่า constant เพิ่มมาเนาะ คลิกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม delete ที่ คีย์บอร์ด แล้วก็ตอบ yes นะคะ แล้วก็เราต้องมาเพิ่มตัวแปร latent variable ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ ใส่ตัวแปรเนาะ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำไมอาจารย์ใช้เป็น เอ บี ซี อะไรพวกนี้เนาะ จะได้ง่าย คลิก add อีกที แล้วก็ใส่ ไปทีละตัวค่ะ คลิก C นะคะ คลิก add ใส่ D นะคะ เสร็จแล้วก็เหลือตัวแปร อันดับสองใช่ไหมคะ ก็คือ A B C D เนาะ แล้วก็ตอบโอเคนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ตอบโอเคค่ะ ตัวแปรก็จะ มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องกำหนด ว่าตัวไหนที่เป็น observe y เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจากตัวนี้ก็คือ ทุกตัวใช่ไหมคะ เราก็กำหนด ตัวที่เป็น eta eta ก็คือ A B C D ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวาดภาพเนาะ ก็คลิกลากแล้วก็ปล่อยค่ะ คลิกลากปล่อย ความสวยงามไม่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวเครื่องเขาจะปรับให้เอง ก็ ดี หนึ่ง ดี สอง นะคะ อาจารย์เปิดคู่กับตัว A นะคะ B C แล้วก็ D แล้วก็ A B C อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงลูกศรตัวนี้นะคะเพื่อลากเส้นคลิกค้างไว้นะคะแล้วก็ปล่อยหัวลูกศรจะต้องชี้มาที่ เอ หนึ่ง ใช่ไหมคะ โดยการเวลาคลิกเนี่ยค่ะคลิกตรงจุดกึ่งกลางเนาะกึ่งกลางก็ดูง่ายๆก็คือตรงชื่อตัวอักษรเลยนะคะคลิกค้างแล้วก็ปล่อยคลิกค้างแล้วก็ปล่อยมันจะได้ไม่หลุดเนาะต้องลากไปตรงกลางๆนะคะ B ค่ะ บี สอง บี สาม บี สี่ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะคะแล้วก็ ดี หนึ่ง ดี สอง นะคะแล้วก็จากตัว A B C D ตัวนี้เนาะก็ลากมาที่หัวลูกศรต้องให้ถูกทิศนะคะโอเคเนาะในคำสั่ง path diagram เนี่ยค่ะจะไม่มี list del output นะคะดังนั้นเราจะต้องไปเพิ่มคำสั่งนี้ที่ setup แล้วก็เลือก build system simplicity syntax ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะมันจะไม่มีคำสั่ง list del output เนาะเราก็ไปต้องเขียนคำสั่งนี้เพิ่มนะคะอยู่หลัง path diagram ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็กด save แล้วก็ run ออกมานะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์เนาะเช่นเดียวกับที่เขียน syntax ใช่ไหมเนาะเช่นเดียวกันเนาะเราดูตัวเลขอันนี้ก็จะเช่นเดียวกับที่เราเขียน syntax นะคะเรามาตรวจสอบพารามิเตอร์ที่ต้องการประมาณใช่ไหมคะที่เราเคยคำนวณได้คือ สามสิบ เนาะใน output เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ parameter specification ตัวนี้เนาะก็จะพบว่าตัว lambda y ใช่ไหมคะตัวแรกนะคะ เอ หนึ่ง ตัวนี้ค่ะ บี หนึ่ง ตัวนี้เนาะแล้วก็ ซี หนึ่ง แล้วก็ ดี หนึ่ง ตัวนี้เขาจะไม่ประมาณใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลืออยู่ เก้า ตัวเนาะแกมมาแกมมาก็คือ สี่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่า sin เนาะหรือ ตัว theta ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นความคลาดเคลื่อนของ A B C D ตัวนี้นะก็เท่ากับสี่นะคะ แล้วก็ theta epsilon เนาะที่มีตัวแปรสังเกต สิบสาม ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็จะคือ สามสิบ นะคะอันนี้ก็เป็นพารามิเตอร์ที่เราต้องการประมาณเนาะ Degree of freedom ใช่ไหมคะ เท่ากับ หกสิบเอ็ด เนาะมันก็คือเท่ากับ หกสิบเอ็ด ตามที่โปรแกรมคำนวณมานะคะ เราก็จะได้รู้ที่มาที่ไปว่าเออมาจากไหนเนาะ ก่อนอที่เราจะทำการปรับโมเดลใช่ไหมคะ เราจะต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลก่อนเนาะ ตัวช่อง estimate ตัวนี้ค่ะ ให้พวกเราคลิกเป็น standardize นะคะ เป็นค่ามาตรฐานเนาะ ซึ่งค่ามาตรฐานจะต้องมีค่าไม่เกินหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผ่านเนาะ แล้วก็ มาดูค่า r square นะคะใน output นะคะ จะอยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ ค่า r square ที่ ไม่ผิดปกติเนาะ ก็คือเป็นบวกใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เกินหนึ่งเนาะ แล้วก็ ลงมาจะเป็นของ เอ หนึ่ง ถึง ดี สอง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ ไม่ผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดู ที่เขาให้ปรับโมเดลเนาะ ปรับโมเดลจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเนี่ยนะคะ เขาก็จะเสนอการปรับโมเดลที่ทำให้ค่า chi square ลดลงต่ำสุดเลยเนี่ย ก็คือ theta epsilon ที่ สี่ กับ สาม ใช่ไหมคะ จะทำให้ลดต่ำสุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสองสอง สี่ กับ สาม ก็คือก็จะเรียงลำดับไปตามนี้เนาะ สี่ ก็คือ เอ สี่ ใช่ไหมคะ สาม ก็คือ เอ สาม เนาะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ ขึ้นไปดูในตัวโปรแกรมก็ได้นะคะ ล้อ ก็คือตัวนี้ใช่ไหม เอ สี่ กับ เอ สาม ใช่ไหมคะนะ เราก็ทำการ ปรับโมเดลเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนคำสั่งนะคะ เราก็ set the error between เอ สี่ and เอ สาม correlate นะคะ ก่อน path diagram เนาะ แล้วก็คลิก save แล้วก็ run ค่ะ ค่า degree of freedom เห็นไหมคะ มันก็จะลดลงเหลือ หกสิบ เนาะ แล้วก็ดูในรูปเนี่ย เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ใช่ไหมคะ ระหว่าง เอ สี่ กับ เอ สาม นะคะ พิจารณาเหมือนเดิมเนาะ สัมประสิทธิ์ โอเคนะคะ ตรวจสอบค่า R square นะคะ ประมาณสัก สามสิบ สามสิบ นะคะ ก็ไม่ไม่พบสิ่งผิดปกติเนาะ แล้วก็มาดูค่าของ เอ หนึ่ง ถึง ดี สอง นะคะ ก็ปกติดีเนาะ เราก็ไปดูที่ค่าที่เขาแนะนำให้ปรับนะคะ ประมาณ ตัวนี้นะคะ เขาก็แนะนำให้ปรับเส้น ทีต้าเอปซิลอนเนาะ สี่ กับ หนึ่ง สี่ สี่ ก็คือ เอ สี่ แล้วก็ หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง ใช่ไหมคะนะ เราก็ใช้ เอ สี่ กับ เอ หนึ่ง เนาะ เราก็ใช้ตรงนี้ได้ค่ะ คำสั่งเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็น เอ สี่ แล้วก็ เอ หนึ่ง correlate save แล้วก็ run นะคะ เราก็จะพบว่า อาร์ เอ็ม เอส อี เอ เนี่ยต่ำกว่า จุดศูนย์ห้า แล้วเนาะ แต่ว่าถ้ามาดูค่า chi square นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้าสาม หาร ห้าสิบเก้า เนี่ยค่ะ อันเนี้ยยังมากกว่า สอง อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการปรับต่อนะคะ ก็เช่นเดิมเราก็ดูค่าผิดปกติเนาะ มาดูค่า R square นะคะ โอเค ค่า R square โอเค ใช่ไหมคะ ไปดูที่เขาให้ปรับโมเดล